ซีรีส์จีนแนวตั้ง จากการดูเล่นบนมือถือช่วงเวลาว่าง สู่ธุรกิจระดับหมื่นล้าน หรือนี่อาจจะเป็นสัญญาณของเทรนด์ซีรีส์แนวใหม่ ที่ทั่วทั้งโลกต่างให้ความสนใจมากกว่าที่คิด รวมถึงที่ประเทศไทย แต่ว่าซีรีส์แนวนี้มีความเป็นมาอย่างไร วันนี้ NEWII After Cut รวบรวมมาให้แล้วครับ ในปัจจุบันใครที่เล่น TikTok หรือจะแพลตฟอร์มไหนๆก็ตามบนโลกออนไลน์ ก็จะได้เห็นซีรีส์จีนแนวตั้ง ตอนหนึ่งประมาณแค่ 1-3 นาทีเต็มไปหมด แต่รู้ไหมครับว่าซีรีส์แนวนี้ไม่ใช่คลิปที่สร้างขึ้นมาเล่นๆให้พวกเราได้ติดตามอีกต่อไป แต่นี่กลับกลายเป็นธุรกิจระดับหมื่นล้าน และกำลังกลายเป็นต้นแบบของธุรกิจสื่อบันเทิง ที่ทำให้ทั่วทั้งโลกต่างจับตามอง ซีรีส์จีนแนวตั้ง หรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกว่าไมโครดราม่าเกิดขึ้นในประเทศจีนช่วงปี 2018 โดยตอนหนึ่งมีความยาวไม่ถึง 3 นาที ดูในมือถือแนวตั้งได้เลย เหมาะกับยุคที่คนอยากเสพคอนเทนต์ไวๆ ยิ่งช่วงโควิดระบาด ผู้คนอยู่แต่ในบ้านดูมือถือมากขึ้น ก็เลยทำให้เทรนด์นี้ดังแบบชั่วข้ามคืน จากคลิปธรรมดากลายเป็นอุตสาหกรรมสื่อบันเทิงที่จริงจังขึ้น มีทั้งนักแสดง จากที่บางคนเป็นนักแสดงสมัครเล่น สู่ดาราเซเลบตัวจริง มีแฟนคลับจริงๆ มีชื่อเสียงและผู้ติดตามมากมาย มีทีมเขียนบทมืออาชีพ ทีมโปรดักชั่นครบเหมือนหนังใหญ่เลยทีเดียว แต่เบื้องหลังซีรีส์จีนสั้นบอกเลยว่าจริงๆแล้วไม่ง่ายนะครับ ทีมโปรดักชั่นต้องถ่ายทำ 20-30 ตอนภายในเวลาแค่ 2-3 วัน นักแสดงต้องซ้อมบทต่อเนื่อง เพราะแต่ละตอนยาวไม่ถึง 3 นาที แต่ต้องจบด้วยจุดพีคแบบน่าติดตามต่อไปทุกตอน และถึงแม้จะบอกว่าซีรีส์สั้น แต่ถ้าเอาทุกตอนมารวมกันแล้ว ก็มีความยาว 90-120 นาทีขึ้นไปเลยทีเดียว ฉะนั้นแล้วกระบวนการผลิตจึงไม่ใช่แบบเล่นๆทั่วไป กล้องส่วนใหญ่ถ่ายด้วยมือถือระดับโปร หรือกล้องเล็กเพื่อให้คล่องตัว โลเคชั่นก็มักจะใช้ห้องเช่า สตูดิโอ หรือโลเคชั่นไม่กี่แห่ง เน้นถ่ายเปลี่ยนมุม สลับเสื้อผ้า แสงสี ให้ดูมีความหลากหลายมากขึ้น และที่เด็ดคือทีมตัดต่อ ต้องเร่งตัดแบบเรียลไทม์เพื่อปล่อยแบบวันต่อวันตามแผนโปรโมท และในช่วงหลังๆ ซีรีส์สั้นแนวนี้ไม่ได้มีแต่ซีรีส์รักๆใคร่ๆ หรือแนวแบบทั่วๆไป ยังมีแนวแฟนตาซี แอคชั่น เพิ่มการต่อสู้ ประกอบไปด้วย CG และพลังการต่อสู้แบบต่างๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สมจริงเท่าหนังใหญ่นะครับ แต่ก็ให้อารมณ์ร่วมในการดูได้พอสมควรเลยทีเดียว แต่การทำงานที่หนักหน่วงก็แลกมากับการที่ตลาดซีรีส์จีนสั้นมีมูลค่ามากกว่า 50,000 ล้านหยวน หรือมากกว่า 200 ล้านบาทต่อปี มีคนดูมากกว่า 600 ล้านคน อันนี้เป็นเว็บสถิติจากปีล่าสุดนะครับ ไม่แน่ใจว่าปีนี้อาจจะมีเพิ่มขึ้นอีกก็ได้นะครับ แถมบางแพลตฟอร์มจีนก็เอาซีรีส์สั้นไปขายต่อต่างประเทศ จนทำรายได้มากกว่า 4,000 ล้านบาทในปีเดียว เรียกได้ว่าจากซีรีส์ตอนละไม่กี่นาที ถ้าอยากดูก็จ่ายเพียงหลักสิบหลักร้อยบาท กลายเป็นเครื่องจักรทำเงินของวงการบันเทิงจีนเลยทีเดียว และอย่างที่ทราบกันดีครับ ว่าในไทยเราก็ได้รับกระแสมาไม่น้อย และได้กำเนิดละครแนวหนึ่ง ที่ผู้ชมชอบเรียกว่าละครคุณธรรมเนี่ยแหละครับ แม้ว่าจะไม่ได้มีมูลค่าเท่ากับที่จีน แต่ก็ต้องบอกเลยว่ารายได้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันสำหรับเราผู้สร้างในประเทศไทยตอนนี้ ไม่ว่าจะบนแพลตฟอร์มไหนก็ตาม มีละครสั้นไทยออกมาเยอะมากๆ แถมยังมีหลายรูปแบบ เช่นแบบละคร1นาที ละครตอนเดียวจบ ซีรีส์สั้น 5 ตอนหรือมากกว่านั้น หลายๆเพจเนี่ยก็ยอดวิวหลักหลายล้าน บางคอนเทนต์ก็ได้แบรนด์นำสินค้ามาโปรโมทโฆษณาด้วย แล้วตรงๆเลยนะครับ ด้วยเดิมทีเนี่ย คนไทยก็ชอบดูละครกันอยู่แล้ว และถ้ามีละครที่ดูง่าย เข้าใจง่าย แถมตัวร้ายยังได้รับผลกรรมอย่างสาสมสะใจคนดู ก็ยิ่งทำให้เป็นที่ชื่นชอบมากขึ้นไปอีก และไม่ว่าปัจจุบันเราจะดูละครคุณธรรมไทย หรือซีรีส์จีนแนวตั้งหรือไม่ ก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าสื่อแนวนี้สร้างแรงกระเพื่อมทางธุรกิจสื่อได้เป็นอย่างดีจริงๆ เอาจริงๆแล้วของจีนนี่ผมก็แอบชอบอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะครับ สุดท้ายนี้ซีรีส์จีนสั้นคือบทพิสูจน์แล้วว่าไม่จำเป็นต้องมีตอนยาวก็ทำให้คนดูติดได้ อยู่ที่จังหวะการเล่าเรื่องราว และความจริงใจของคนทำแล้วคุณล่ะครับ มีซีรีส์จีนสั้นในดวงใจหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ เพราะทุกก้าวของชีวิตเราขับเคลื่อนด้วยสื่อบันเทิง Newii After Cut ลาไปก่อน กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ